ไงวะไอ้บ้าไอ้เหี้ยแม่งหายไปตั้งนานเลยนะ กูว่าไงมึงเพื่อน ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะเป็นไงบ้าง ก็ดีแหละเพื่อน อ๋อ โอ้ยกูอยากแดกเหล้าว่ะ งั้นเดี๋ยวกูไปซื้อให้ก็ได้เว้ยไอ้เหี้ยไหนๆก็เอาเพื่อนมาจากโรงพยาบาล อ่ะนี่ตังไอ้บาง เออขอบคุณเว้ยเดี๋ยวกูไปซื้อให้แป๊บนึงนะเว้ยเดี๋ยวกูมาเว้ย ไอ้เหี้ยอยากเจอไอ้ทีว่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้เจอมันนานมากเลย
เฮ้ยไอ้ดากูได้ยินว่ามึงไปยิงไอ้บางมาเหรอเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เออใช่แล้วมีอะไรวะไอ้เหี้ย
ตอนนี้ไอ้บางมันออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะเว้ยมึงรู้ยังวะ
ฮะมันรอดมาได้ยังไงวะไอ้สัส
กูก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนไอ้เหี้ยมันรอดมาได้ไงก็ไม่รู้
เออจริงว่ะไอ้เหี้ยแม่งกูยิงมันไม่ตายแน่ๆเลยที่กูรู้ว่ะไอ้เทน
โอ้เหี้ยช่างมันเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่ากูจะไปซื้อเหล้าสักหน่อยไอ้เหี้ยแม่งอยากเจอพวกกนกว่ะไอ้เหี้ย
ให้เพื่อนมึงซื้อเหล้าให้กูด้วยได้ไหมวะไอ้เหี้ย
เออได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูซื้อเหล้ามาให้เลยสองคนสองขวด
มึงก็ระวังพวกกนกได้วะไอ้เหี้ย
เอองั้นเดี๋ยวกูจะไปซื้อเหล้าแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปก่อนนะเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวร้านปิดไอ้สัตว์กูจะไปซื้อร้านอาเจกสักหน่อย
เอองั้นระวังด้วยนะไอเทนอิน
เออกูจะไปซื้อแล้วตอนนี้เหี้ยจะบ่ายสี่แล้วเดี๋ยวกูไปซื้อก่อนนะเว้ยไอ้ดา มึงก็อยู่กับไอ้ดาไปนะเว้ย
เออได้เลยเว้ย
เดี๋ยวกูซื้อของมาให้
เอ้ยหวานเจี๊ยบเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งเจอพวกอิน
แล้วมึงมีอะไรวะไอ้ทีมมึงอยากโดนกระทืบเหรอวะ
ไอสัตว์ตายซะไอ้เหี้ย
แล้วมึงทำอะไรเพื่อนกูวะไอ้สัตว์ไอ้ที
มึงคือเหยื่อต่อไป ไอสัตว์มึงได้แค่นี้เองเหรอวะกูไปดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้ยินว่าแม่งมีเด็กใหม่มาด้วยว่ะไอ้เหี้ยแม่งอยู่แค่ครึ่งปีเอง เออใช่กูก็รู้ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าเก่งเปล่าฮะ สวัสดีครับพี่พี่ผมเป็นเด็กใหม่ครับ เออว่าไงวะไอ้สัตว์เออก็อยากมึงโดนกระทืบไว้ยี่เอาได้ถ้าจะห้างงั้นเดี๋ยวก็จัดให้ ขอโดนตรงหน้าเลยนะไอ้ข้วย อ่ะได้เดี๋ยวจัดให้รอแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าเอามือออกก่อน เฮ้ยเก่งว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวเองเว้ย ได้ครับพี่แต่ผมขอไปนั่งก่อนนะพี่ลากเพื่อนพี่ไปด้วยนะผมจะไปนั่งละไอ้เหี้ยแม่งกูขี้เกียจยืน ตัวมึงก็หนักเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ เว้ยไอ้บอกเว้ยเหี้ยมึงมาทำอะไรวะ กูซื้อเหล้าเว้ยแล้วมึงเป็นหาอะไรวะไอ้จัน ไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่กูมาสองมึงมาคนเดียวมึงเจอกูไอ้แน่ไอ้เหี้ย มาดูโบ๊ะไอ้สัตว์
เอามันเลยเว้ยไอ้จัน